เขาต้องทำอะไรบ้างอ่ะแบบวันแรกที่ไปถึงอ่ะ
วันแรกที่ไปซ้อมเลยคือผมไปซ้อมกับนักมวยแล้วก็โดนต่อยเลือดกำเดาไหลกลับมาเลือดอาบ
โอเค
ถ้ามึงบอกว่ามึงไปซ้อมกับนักบอลน่ะกูจะงง
<laughs>
แม่ครับโบ๊ะบะโหเลือดอาบห้าวันแรกคือเลือดอาบหมดเลยพี่
เหรอ
นวมเนิมนี่คือแบบติดเลือด
เธอถอดใจไหมว่ากูไม่ต่อยแม่งแล้ว
ไม่แต่ผมสนุกดีรู้สึกแบบสักวันหนึ่งกูเดี๋ยวกูจะเอาคืน สักวันรอรอกูแป๊บนึง
ได้ถาม ตั้งแต่ไป Ten Fight Ten
ใช่พี่จริงๆผมเป็นคนหัวรุนแรงอยู่แล้วแต่ว่ามีโอกาสได้ใช้ในทางให้ถูก
เออ
อ่าเมื่อก่อนใช้ในเกมอย่างเดียว
และใช้ในเกมแล้วใช้ในทางที่ผิดด้วยไหมไปทำอะไรที่มันใช้
ใช่ใช่ใช่ แล้วนี่ผิดไม่มีเลยคือผมมาที่ไปต่อย Ten Fight Ten เพราะว่าแบบอยากต่อยคนอ่ะแบบอยากต่อยแบบว่าที่ไม่ผิดกฎหมายอ่ะ
อยาก
ไม่ซื้อเนื้อหมูมาสักเจ็ดโลอ่ะให้มันเป็นขอเอาแผ่นเนี้ยแล้วก็
อ่า
ไม่เหมือนกันนะดิพี่
ยืนต่อยอ่ะไม่ได้มัน
ไม่เหมือนกันนะดิคือผมเนี่ยเรียนเรียนชายล้วนแล้วผมรู้สึกแบบอยากชกต่อยมาตลอดแต่มันไม่มันไม่มีอ่ะคือเด็ก
อ๋อ ทำไมถึงอยากชกต่อย
เอาจริงเด็กเซนคาเบียนไม่ได้โหดอ่ะผมเล่นเกมไงแล้วผมมาแบบเป็นเด็กผู้ชายอยากใช้กำลังอะไรเงี้ยแต่แบบไม่มีเรื่องอะไรเลยแล้วคือเหมือนส่วนใหญ่เพื่อนเขาจะไปมีเรื่องที่แบบสยามกันแบบไปเรียนพิเศษแล้วเจอเด็กเรียนอื่น
อ่า
อ่า
สู้กันผม
นั่นไม่ไม่ใช่ทางนั้นอะ
เรียนเสร็จปุ๊บไปร้องเพลงไม่ได้มีชีวิตตรง
อ่า
เพราะว่าเธอเป็นนักเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
นี้เลยอ่ะ เออผมก็เลยแบบ เป็นความใฝ่ฝันว่าอยากต่อยคน
ไปต่อย Ten Fight Ten ตอนนั้นเธอต่อยต่อยกับใครนะ
อืม
ต่อยไงโดมอ่ะ
อ๋อโดม
เพชรเหรอ
โดม
โดม
โดมเดอะเฟสอ่ะ
เดอะเฟสอะ
เออโดมเดอะเฟส
อ๋อ อ๋อ
จีเพียนเพียนอะ
ใช่
โดมหลอนหลอนยังไง
ผมไม่อยากต่อยคนไม่รู้จัก
อ่า
ตอนแรกเขามีหลาย list หลายคู่มากอยากต่อยคนไม่รู้จักก็แบบอยากจะห่างๆมันหน่อยอะ
เออ
ไอ้นี่วันแรกพี่พี่เราต่อยกันพี่ผมว่าวันนั้นเราจะแบบ
เราต้องคิดเป็นคู่ชก
บอกเอ้ยอะไรเนี่ยมึงถอยไปหน่อย แบบชอบ ดี เอ็ม มาแบบไปกินข้าวกันพี่แบบพี่แบบใจเย็นใจเย็น
ไม่อยากสานสัมพันธ์คืออยาก
เออบอกละ
keep character ใน
หลังเออ
เออ
การจะชกมึง
หลังจากหลังจากนี้ก็ได้
เออ เดี๋ยวมารู้จักกันแล้วเราไปต่อยไม่ลง
มีเวลาตั้งเยอะเออเออคือไม่อยากต่อยคนรู้จักไอ้นี่ก็จะมารู้จักกูอยู่นั่นน่ะ
เออเออ
คือแบบไอ้เป็นรี่เกินเป็นไรเนี้ย
เธอเตรียมตัวนานป่ะตอนนั้นอะ
วินานพี่จากแบบเด็กเล่นเกมไม่ทำอะไรเลยแล้ว
คือไม่เคยต่อยมวยมาก่อนในชีวิต
ไม่ออกกำลังกายเลยพี่
อืม
ผอมๆเลยแบบใช้เวลาสามเดือนนะพี่แต่ผมไปทุกวันเลยซ้อมทุกวันอะ
เออ
สามเดือนเนี่ยเห็นไหม
สามเดือน
มันทำให้ขยี้ใจเธอมาก
เหรอ
ขยี้ใจเลยอ่ะ
เขาต้องทำอะไรบ้างอะแบบวันแรกที่ไปถึงอะ
วันแรกที่ไปซ้อมเลยคือผมไปซ้อมกับนักมวยแล้วก็โดนต่อยเลือดกำเดาไหลกลับมาเลือดอาบ
โอเค
ถ้ามึงบอกว่ามึงไปซ้อมกับนักบอลน่ะกูจะงง
อ่ะซ้อมกับโค้ชก็ได้เข้าใจ
ไปต่อยมวย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไหมพี่
ผมไปไปซ้อมกับนักบัลเล่ต์ครับ
ซ้อมแบบโค้ชก็ได้ ผม
ผมงงเลยว่าเอออันนี้ค่อยน่าค่อยค่อยควรควรบอกไปต่อยมวยไปซ้อมกับนักมวยอันนี้มันถูกต้องแล้ว
ไม่ไม่หมายถึงไปต่อยกับนักมวยเลยไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่เป็นซ้อมแบบเป้าอะไรเงี้ยคือเขาให้
อ๋อนักมวยจริงๆ อ่
อ๋อ
ลงไปในลงไปในเวทีแล้วก็ต่อยเลย
า
ฮะเขาไม่ได้มีการแบบหลบมะนาวหรืออะไรเหมือนสมรักครั้งสิงเขาบอกว่าไปอย่างเงี้ย
อืม เดี๋ยวโยนมันน่า
เออโยนมะนาวหลบ
เออยอมมะนาวแล้ววุบวับส่งสายตาไม่มีเลยเหรอ
ตอนนั้นไม่มีแต่คิดว่ามันควรจะมีเหมือนกันเนาะไม่ใช่ควรจะปล่อยผมลงไปอย่างนั้น
มันช่วยปะหวาเพราะ
ไม่ว่า
มี
เนี่ย
ว่าเวลา
เมื่อก่อนมันช่วยทำให้เราหลบ
คือเราไม่เคยเราเราไม่เคยจับไม่เคยไม่เคยจับ
ท่าอย่างเงี้ย
<laughs>
ได้ครับโบ๊ะบะโหเลือดอาบห้าวันแรกคือเลือดอาบหมดเลยพี่
เหรอ
นวมเนิมนี่คือแบบติดเลือด
เธอถอดใจไหมว่ากูไม่ต่อยแม่งละ
ไม่แต่ผมสนุกดีรู้สึกแบบสักวันหนึ่งกูเดี๋ยวกูจะเอาคืน <laughs> สักวันรอรอกูแป๊บนึง
ได้ถาม เธอถามโค้ชไหมว่าทำไมทำไมมึงไม่ไม่สอนกูก่อนวะ
<laughs> นั่นดิเขาก็บอกว่ากันท่ากันท่านี้แต่คือมันก็ช่วยไม่ได้จริงๆกับบางทีอะคือเราต้องไปลองฝึกเองก่อนอะไรเงี้ยแต่ผมว่าเต้นช่วยได้เยอะ
อืม
เหรอ
ฮะ
อ๋อ footwork
ผมที่ผมที่ผมไม่ถอดใจผมรู้สึกว่ามีแววคือรู้สึกว่า
อ๋อ
รู้สึกว่าเดี๋ยวอนาคตน่าจะได้เพราะว่า footwork หลักการอะไรเงี้ยคือมันมันโอเคอะผมผมพอ
อ๋อ
อ๋อคือเอา
ทำได้
B-boy มาลุยเลยกับการเป็นมวยอ่ะ
เฮ้ยใช่ใช่มันได้จริงๆพี่
เหรอ
อย่าเพิ่งนะ
นักเต้นนักเต้นที่มาเป็นนักมวยเต็มเลย
เออเออ
อย่างนี้อย่างนี้แล้วแบบอย่างนี้เหรอ
เออแล้วมึงยกหัวด้วยดิ
เนี่ยต่อยไม่โดนแล้วนะเมื่อกี้แบบปุ๊บ
จริงเหรอ
เออเห็นไหมล่ะเออเออ
เนี่ยไม่โดนเนี่ยปึ๊บ เนี่ย
เดินเดินเต็ม
เนี่ยไม่โดนเลยเนี่ยเอาดิพี่
เออ
แต่แต่ถ้าเธอใช้เธอใช้เทคนิค
เออ
Dancing with the Star ไป ที่เขาเป็นแชมป์เธอไปใช้กับ
Round
เออ
เฮ้ยพี่รู้จักด้วยเหรอ
คู่มาพอเขาเออ
พี่เคยเห็นด้วยเหรอ
เคยเห็นดิพอเขาพอเขาเข้ามาเธอเคยจับเขายกแล้วหมุน หรือ
เวียงเหรอเคยหลักเวียงเหรอ
หรือพอเขาเข้ามาเนี่ยจะแบบยกขาแล้วก็
ว้า วเออ
ไม่ได้ทำแบบ
แต่แดน dancing pro เก่งผมไม่ทำอะไรเลยผมปล่อยตัวไหลๆโดนเขาดึงไปดึง
เออเหรอ
อ่า
มา
เดี๋ยวแดงเดี๋ยวให้เล่าเรื่องมวยสนุกดี
เออ
วันแรกที่โดนต่อยจนเลือดมันอาบอะกับบัสนอนยังไงวะนอนได้ไหมอะ
มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นพี่มันไม่ได้ช้ำแค่มันเลือดกำเดาไหลอะแต่แค่มันหงุดหงิดแล้วแบบ
เหรอ เหรอ
เฮ้ย แบบอยากอยากจะต่อยได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยฮะ
เออ เธอก็เลยได้ได้เพื่อนกลุ่มใหม่แล้วก็ได้
ใช่ใช่ใช่
passion ใหม่คือเรื่องมวยตอนนี้ทำไอ้ลงนวมบอยคืออะไรลงนวมมันคืออะไรอ่ะ
ลงลงบอยใช่ทำพวกอุปกรณ์ต่อยมวยแล้วก็เสื้อกีฬามวยอะไรเงี้ยครับมาจากพี่เป้
ฉันเห็นเสื้อกล้ามเธอที่มันเป็นลงนมบอย
เออ
อ่า
ใช่
แล้วก็เห็นคลิปที่เธอแบบไปอยู่กับกรุ๊ปกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยฉันมองเธออันดับหนึ่งแล้วเปซเรออันดับสอง
แหม
อ่ะ
คืออย่างนี้คือผมเกรียน
จริงวะเนี่ย
ถ้าธามไทยืนกับโคตะ
เลยอะ ฉันรักโคตะอยู่แล้ว
เอ้า
อันนี้ตัวยนะ
ไม่รักโคตะรักตัว
อันลงนวมบอยนี่คือไอเดียมาจากใครที่ตะเป้เหรอ
เออคือมีพี่คนหนึ่งเขาทำบริษัทเออขายอุปกรณ์กีฬามวยอยู่แล้ว
อ่า
เออ
แล้วคือพี่เป้เป็นรู้จักเป็นคนตรงกลาง
อ่า
เขาพาทำมารู้จักพี่คนนั้นแต่ทำรู้จักพี่เป้โดยการมาซ้อมที่เดียวกันแล้วมาต่อยกันก่อน
อืมอืม
อ่า
ต่อยพี่เป้ก่อนแล้วค่อยรู้จักกัน
รู้จักกับตาที่พี่เป้พอพอต่อยมวย
ใช่ครับ
เออเหรอมันขายขายอะไรบ้างขาย
มีขายตัวชกตัวที่แบบว่าเป็นกระสอบ แล้วก็เป็นตัวชกที่มันแบบเด้งกลับเนี้ย
ไอ้แดงแดง
อ่า
อ๋อ
กลมๆนั่นน่ะนะ
ใช่
อ๋อ
อ๋อไอ้อย่างเงี้ยที่เห็นผู้ชายไปอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ปากแตกไปรอบนึงผมเคยต่อยแรงปุ๊บหลบไปทันปากแตก
อ๋อมันมันได้กลับคืออย่างงี้อ๋อมันมาอย่างงี้ได้ด้วยเห
มันดีดกลับเนี้ย
มันเร็วมากเลยนะที่กูเห็น
รอ
เหรอ
มันดีดกลับเงี้ยต้องต้องหลบ
อ๋อมันเล่นกลับได้ด้วยเออ
ใช่
ตอนนี้เธอต่อยอยู่ตรงไหนอยู่ที่ซ้อมอยู่บ่อยๆอยู่
สุขุมวิทเจ็ดเอ็ดครับ
อ๋อเหรอก็ไม่ได้ไกลกันนะ
แล้วคนไปกันเยอะแยะจริงๆมีถ่ายไปนั่งถ่าย TikTok กันอะ
เหรอ
เหรอ
อ๋อแต่ไม่ได้ไปต่อยไม่ได้ไปทำอะไร
ไม่ไม่ต่อย